ต้ม
หันไปข้างหน้านะ
ไม่ตบที่ภูเขาอีกแล้วตบภูเขาสองอันแล้ว
ระวังไฟทิ่มใส่ตาตัวเองนะ
เอาไปเอาไปเอาไป
อ่าเมื่อกี้ไม่จุดเหรอ
กลัวเสียว อ่ะอันนี้ของแม่ของแม่ฮะให้ของไม่กี่ให้แม่ พี่จุดไม่ออกตาไม่ดีพี่กี่ขอจุดหนึ่งครั้งแต่ตอนนี้ไม่จุดนะ เดี๋ยวไม่กี่ดูของแม่ฝากนะเดี๋ยวดูของอาโกนะ อ้าว
ไม่แตกอ่ะ
อุ้ย อ้าว
แค่เนี้ย หมดแล้ว
อยากได้อีก
หมดแล้วอ่ะ แบบเนี้ยหมดแล้วอ่ะ แบบนี้มันคืออันไหนอ่ะ
เอ็กซ์จุดได้หรือยัง
พอมันจุดคนเดียวมัน เอาแม่นๆเอาแม่นๆ
ลูกหมดเลย
ต้ม
โอ้ เอาสีส้มเอาสีฟ้า
ระวังไฟทิ่มสตาร์กันเองนะ